สวัสดีครับผม Art Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาบอกอีกทริคหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับดอกเสียงแหลมนะครับ ที่ หลายท่านอาจจะเคยเจอนะครับ หลายท่านอาจจะเป็นปัญหา แต่ว่าสำหรับหลายท่านอาจจะยังไงก็ได้นะครับ ก็คืออาการแหลมพุ่งนะครับ อาการแหลมพุ่งไปหน้าอย่างเดียวนะครับ แหลมพุ่งไปหน้าหมายถึงยังไงนะครับ ก็คือถ้าเรายืนนะครับ ยืนหันหน้าตรงๆเข้ากับดอกอย่างนี้นะครับ ก็ แหลมมันอาจจะพอดีนะครับ แต่ถ้าเราออกมาซ้ายอย่างนี้นะครับ หรือว่าออกมาขวาอย่างนี้นะครับ แหลมจะ drop ไปนะครับ อาการนี้นะครับก็หลายท่านอาจจะเจอ แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดตรงนี้นะครับ หรือว่าบางท่านก็ ช่างมันไม่เป็นไรนะครับ แต่ถามว่ามันมีผลไหมนะครับ ก็ค่อนข้างมีผลนะครับ ก็คือบางที เราเซตแหลมนะครับ เราเซตแหลมก็คือเรา ตั้งชุดเล่น นะครับ อยู่ตรงตู้ลำโพงนี้เราเซตแหลมประมาณนี้ เราว่ามันโอเคแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าออกไปข้างๆจริงๆ แหลมมันจะเบานะครับ หรือว่าบางทีนะครับเราอาจจะตั้งชุดเล่นอยู่ข้างตู้ลำโพงแบบนี้นะครับ แล้วเรารู้สึกว่า เราเปิดแหลมอย่างนี้ จุดที่เราฟังมันพอดีนะครับ แต่ว่าหน้าตู้จริง ๆนะครับ แหลมมันอาจจะล้นนะครับ ซึ่งอาการนี้จะเจอบ่อยนะครับ สังเกตนะครับ จะเจอบ่อยในประเภท เวทีคอนเสิร์ตนะครับ เพราะว่าเขาจะตั้ง ตัว control นะครับ ส่วนมากเขาจะ control อยู่กลางเวทีนะครับ ก็คือตำแหน่งกลางเวทีนะครับ ทำให้นะครับจุดที่เขาเล่นนะครับ เสียงแหลมนะครับ มันอาจจะพอดีสำหรับจุดที่เขาฟังนะครับ แต่พอเรามาอยู่หน้าตู้จริง ๆนะครับ เสียงแหลมจะแรงนะครับ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ผมเจอมาเวลาผมไปฟังเสียงพวกเครื่องเสียงเวทีกลางแจ้งอะไรต่างๆนะครับ ก็จะเจอปัญหานี้กันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือผมไปยืนฟังหน้าตู้ผมก็เอะใจว่า เอ๊ะทำไมเขาปล่อยแหลมมาแรงมากเลยนะครับ เขาไม่แสบหูหรือว่ายังไงนะครับ ก็คือตอนที่เราไปยืนหน้าตู้นะครับ แต่ผม สงสัยผมก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะตำแหน่งเขาฟังมันจะเป็นเหมือนเราไหมครับ พอไปยืนจุดที่เขา control เสียงจริง ๆ นะครับกลับพบว่านะครับแหลมมัน drop ลงนะครับ แหลมมันดีขึ้นนะครับ มันไม่ได้บาดหูเหมือนที่อยู่หน้าตู้นะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นปัญหาเป็นจุดบอดของตู้ลำโพงนะครับ แต่ถามว่ามันมีวิธีแก้ไหมครับ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิคนี้นะครับ ในการแก้นะครับ ขออภัยในอุปกรณ์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นกล่องเวอร์เนียที่ผมซื้อมานะครับ ตัวเวอร์เนียอยู่ในบ้าน ก็วิธีแก้นะครับ หลักการที่ผมพยายามทำนะครับ ก็คือเอาอะไรก็ได้นะครับ มาบังดอกเสียงแหลมนะครับ ก็คือดอกเสียงแหลมหน้าตัดประมาณไหนนะครับ ก็ให้ทำไม้เป็นลักษณะกรวยแบบนี้นะครับ ก็คือ เป็นกรวยแบบนี้ปากก็ประมาณดอกนะครับ ปากก็ประมาณดอกนะครับ แล้วก็เอามานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆเนี่ยนะครับ เอามาปิดไว้ประมาณนี้นะครับ จะสั้นจะยาวก็ได้นะครับ จะสั้นจะยาวขึ้นอยู่ที่ ไม้นะครับ แล้วก็องศาก็คือ ต่อให้ เจ้าตัวนี้นะครับ ขออภัยนะ ต่อให้สันไม้ตัวนี้นะครับ จะสั้นจะยาวยังไงก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าตู้ลำโพงเราออกแบบมาประมาณไหน แล้วก็ดอกเสียงแหลมเราเอาเข้าไปลึกมากขนาดไหน เพื่อที่จะให้เสียงมันกว้างนะครับ ถ้าเอาออกมาเสียงก็จะกว้าง เข้าออกไปก็เสียงอาจจะแคบหน่อยนะครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะวางเซตดอกไว้ตำแหน่งไหนนะครับ แล้วก็ไม้ตัวนี้จะสั้นจะยาวไม่ว่ากันนะครับ แต่ขอให้ไอ้เจ้าปากช่องตรงนี้นะครับ ให้มันพอดีกับหน้าดอกเสียงแหลมนะครับ ใครใช้ดอกเสียงแหลมใหญ่ขนาดไหนก็ไม้ก็ต้องใหญ่ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ผมลองมานะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ระยะห่างก็จะชิดเลยก็ได้ หรือว่าจะห่างออกมาสัก เซน2เซนก็ได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งหลักการนี้นะครับ หลักการนี้ไม่ใช่แค่ใช้ได้กับเสียงแหลมนะครับ เสียงกลางก็ใช้ได้นะครับ เสียงกลางโดยส่วนมากนะครับ คลิปฝรั่งที่ผมเห็นนะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีไม้ปิดไว้อย่างนี้นะครับ ไม้ปิดไว้อย่างนี้นะครับ มันก็ข้อเสียก็คือนะครับ การทำลักษณะนี้ข้อเสียก็คือแหลม จะเบาลงนะครับ ข้อเสียของลักษณะนี้ก็คือเสียงแหลมจะเบาลงนะครับ ในหน้าตู้นะครับ เวลาเรายืนตรงๆนะครับ ถ้าเราใช้กับเสียงกลาง เสียงกลางก็จะเบาลงนะครับ ถ้าใช้กับเสียงแหลม เสียงแหลมก็จะเบาลงนะครับ แต่ข้อดีก็คือถ้าเราใส่กับเสียงกลางนะครับ เวลาเราออกซ้าย ยืนหน้าออกขวานะครับ เสียงมันจะให้โทนใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือไม่มี จะเป็นลักษณะที่ว่าไม่พุ่งนะครับ ไม่พุ่งมาหน้าอย่างเดียวนะครับ เสียงออกซ้ายขวาอะไรเสมอกันนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบนะครับ ใครชอบมิติเสียงแบบนี้ก็คือ เราเปิดจุดไหนเราฟังจุดไหนนะครับ ที่อยู่ในรัศมีได้เสียงที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็สามารถนำเทคนิคนี้ไปปรับใช้ได้นะครับ เนี่ยครับดอกเสียงกลางนะครับ เราไม่ได้วัดที่กระดาษขอบอย่างนี้นะครับ ดอกเสียงกลางเราจะวัดที่ไว้นะครับ ไว้เล็กไว้ใหญ่นะครับ เราก็เอามาบังไว้ประมาณนี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องแบบถึงกับบังเต็มดอกนะครับ อันนี้ดอกเสียงกลางเท่าที่ผมลองทำมานะครับ แล้วก็ดอกเสียงแหลมก็เหมือนกันนะครับ ดอกเสียงแหลมก็ประมาณ ไว้ก็ได้ครับ ประมาณช่องออกไว้ ที่จริงนะครับ เริ่มต้นผมรู้สึกว่าการจูนเสียงแหลมการที่เราไป drop มันเยอะๆให้มันพอดีกับดอกนะครับ มันดีนะครับ มันดีในลักษณะที่ว่าเรายืนตรงกับดอกนะครับ แต่พอเวลาเราออกซ้ายออกขวานะครับ รู้สึกว่าแหลมมันจะเบาลงนะครับ ก็เลย แต่พอ ต้องบอกยังไง ก็คือเวลาผมไปออกซ้ายออกขวาแล้วผมเร่งแหลมนะครับ จูนแหลมให้มันซ้ายขวามันพอดีนะครับ แต่มาอยู่หน้าตู้นะครับ แหลมกับล้นนะครับ ดังมากเกินไป ผมก็เลยลองเอามือนะครับ ไปแปะไว้อย่างนี้นะครับ ก็รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นนะครับ มันก็ดีขึ้น แล้วลองโยกซ้ายขวาดูนะครับ ก็คือมิติเสียงก็ ใกล้เคียงกันนะครับ มิติเสียงให้เสียงที่ใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ล้นออกมาหน้าตู้นะครับ สำหรับใครที่ชอบฟังประมาณนี้นะครับ ก็ แนะนำนะครับขออภัย ใครที่ชอบฟังนะครับ ใครที่ชอบลักษณะที่ว่า มิติเสียงนะครับ หน้าตู้กลางหน้าตู้หรือว่าข้างตู้นะครับ มิติเสียงใกล้เคียงกันนะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ลองไปปรับใช้ดูได้นะครับ ส่วนใครที่ชอบหน้าพุ่งๆนะครับ หน้าตู้พุ่งๆก็ ไม่ต้องใช้นะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ <coughs> แต่ส่วนตัวผมนะครับก็ ชอบแบบนี้มากกว่านะครับ ชอบแบบ มีอะไรปิดหน้าแหลมไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ก็ ที่เห็นว่าผมยังไม่ประกอบดอกเสียงแหลมนะครับ ยังเป็นห้องโล่งๆ เพราะว่าผม พยายามแก้ปัญหา หลายๆอย่างนะครับ ก็คือ 1 จูน network ให้เข้ากับดอกด้วย แล้วก็ 2 ก็แก้ปัญหาไอ้แหลมพุ่งหน้านะครับ ไอ้เนี้ย พวกแหลมหัวจรวดพวกอะไรเงี้ยก็ดีขึ้นนะครับ ใช้วิธีนี้ก็ดีขึ้นมานะครับ ดีขึ้นมากเลย ต้องใช้คำว่าดีขึ้นมากก็คือ 1เสียงดอกเสียงแหลมประมาณนี้นะครับเป็นหัวจรวดนะครับ ถ้าใครจูนไม่เก่งนะครับ ถ้าใครจูน network ไม่เก่งใช้แค่พวก C อะไรธรรมดานะครับ จะเกิดอาการเสียงจิกนะครับ เสียงจิกหน้าดอก อันนี้ก็ ใช้ตัวนี้ก็แก้ได้ในระดับหนึ่งนะครับก็ที่เหลือก็ไป จูนที่ network จูนที่อะไรก็โอเคขึ้นนะครับ แล้วก็มีอะไรมา ป้องกันหน้าดอกสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้มิติเสียงนะครับ ซ้ายขวาหน้านะครับ มันเท่าเทียมกันนะครับ มัน ไม่พุ่งหน้าจนเกินไปนะครับทำให้เวลาเราไปออกงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวทีคอนเสิร์ตนะครับ หรือว่าจะเป็นงานตามหมู่บ้านทั่วไปนะครับ เราสามารถตั้งชุดเล่นไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ที่อยู่ในรัศมีของเสียงที่มันฟังแล้วมันโอเคนะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องมาตั้งหน้าตู้ตลอดเวลาแล้วก็เปิดเสียงนะครับ เราอาจจะอยู่ข้างก็ได้นะครับ แล้วเร่งแหลมให้มันพอดีนะครับ แล้วถ้าเราใช้หลักการนี้เราอยู่ข้างเราเร่งแหลมจุดที่เรา control พอดีนะครับ หน้าตู้มันก็จะพอดีนะครับ มันจะไม่พุ่งหน้านะครับ ถ้าใช้หลักการนี้ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำหลักการเพียงเท่านี้นะครับ อาจจะไม่ได้ทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวนะครับ ก็ไม่มีโทรศัพท์ลองเสียงให้ฟังนะครับ แต่ว่าทุกท่านลองเอาไป ปรับไปใช้ดูนะครับ ผมว่ามันดีขึ้นแน่นอนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขออภัยที่หายไปนานด้วยนะครับ เดี๋ยว ยังไงช่วงนี้ก็จะเริ่มมาทำคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับ เพราะว่ามีหลายอย่างที่อยากแนะนำนะครับ ทุกท่านมากเลยนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ โอเคครับ